Photogram ต้องมี สอง ภาพนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่าถ้าเราต้องการคำนวณค่าพิกัด x y z สามมิติบนพื้นดินนะครับ เราต้องรังวัดภาพจุดจุด เราต้องเห็นจุดนั้นบนภาพซ้าย วัดค่าจุดนั้นบนภาพซ้าย เห็นจุดนั้นบนภาพขวาวัด รู้พารามิเตอร์ภาพซ้าย รู้พารามิเตอร์ภาพขวาคำนวณนะครับ ภาษาวิศวกรรมสำรวจหรือภาษา photogrammetry เขาเรียกว่า intersection นะครับ intersection เพราะฉะนั้นภาพถ่ายต้องมีส่วนที่ overlap กัน ไม่งั้นมันจะไม่เห็นในสองภาพ อย่างน้อยสองภาพนะครับ อันนี้คือนี่คือประเด็นของของของการวัดการคำนวณค่าพิกัดบนพื้นดินนะครับ อันนี้ข้อพิจารณาในแนวทางที่สองเนี่ยนะครับเเมื่อเทียบกับแนวทางแรกเนี่ยนะแนวทางที่สองนี่จะใช้เครื่องมือแล้วก็ซอฟต์แวร์ที่ซับซ้อนกว่า เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับก็จะต้อง display สามมิติ display display เป็นเป็นสเตอริโอได้นะครับก็จะต้องมีวงมีแว่นมีอะไรนะครับซอฟต์แวร์ก็จะมีความซับซ้อนมากกว่านะครับแล้วก็เช่นเดียวกันเราต้องทราบค่าพารามิเตอร์ของภาพถึงจะคำนวณ intersection ได้นะครับเมื่อคำนวณมาแล้วเนี่ยค่าที่คำนวณได้เนี่ยเป็นค่าพิกัดที่มีความละเอียดถูกต้องสูงนะครับ ปกติแล้วเนี่ยไอ้วิธีการนี้มักใช้ในการผลิตแผนที่ภูมิประเทศอย่างกรณีของกรมแผนที่ทหารก็ใช้ในการผลิตแผนที่มาตราส่วนต่อ ห้าหมื่นนะครับเป็นหลักนะครับ เวลาส่วนใหญ่ใช้ในการรังวัดภาพนะครับ อันนี้ไอ้ประเด็นของเวลาเนี่ยนะครับว่าในการประมวลผลภาพเนี่ยนะครับมันจะมีการใช้เวลามากนะครับขั้นหลายขั้นตอนที่ใช้เวลามากนะครับไองานเหล่านี้นะครับถ้าเราแยกออกมาดูแล้วเนี่ยไม่พูดถึงงานสนามว่าต้องไปทำการ control อะไรนะครับ งานประมวลผลภาพเนี่ยนะครับถ้าแยกงานเหล่านี้วิเคราะห์แยกแยะออกมาเนี่ยนะครับจะเห็นว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นงานที่ทำแบบเดียวกันซ้ำๆซึ่งเราสามารถที่จะ optimize หรือว่าลดเวลาการทำงานลงได้ ซึ่งแนวทางในการลดเวลาเนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่ สอง แนวทาง แนวทางแรกก็คือเป็นการรังวัดอัตโนมัตินะครับ แนวทางที่ สอง ก็คือเป็นการประมวลผลแบบขนาน ซึ่งการประมวลผลแบบขนานวิธีหนึ่งก็คือการใช้ จี พี ยู นะครับ อันแรกนะครับการรังวัดอัตโนมัติเนี่ยนะครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ยนะครับที่ที่ผมแสดงให้ดูว่าเวลาจะคำนวณค่าพิกัดจะต้องมีการรังวัดภาพถ่าย หรือจะคำนวณพารามิเตอร์ก็ต้องมีการรังวัดภาพถ่ายเนี่ยปกติแล้วเราใช้คนนะครับ ใช้คนเนี่ยนะครับเป็นขั้นตอนที่ทำด้วยคนเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่เสียเวลา และที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งนะครับที่ที่เป็นข้อพิจารณาสำหรับงานผลิตส่วนใหญ่ก็คือว่าคนเนี่ยอาจเกิดความผิดพลาดได้ การดูรูปซ้ายกับการดูรูปขวานะครับ ต้นกล้วยบนภาพซ้าย กับต้นกล้วยในรูปภาพขวาเนี่ยมันต้นเดียวกันหรือเปล่านะครับ คนอาจจะทำผิดได้ เพราะฉะนั้นปัจจุไม่ใช่ปัจจุบันไอ้รังวัดอัตโนมัติเนี่ยมีมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยผมเรียนปริญญาเอกนะครับ เพื่อนที่ทำปริญญาเอกด้วยกันเนี่ยเขาก็ทำ thesis เรื่องรังวัดอัตโนมัติอัตโนมัติสิบกว่าปีแล้วนะครับ ซึ่ง มันมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งมันบูมมาก แล้วพอมันไม่ค่อยมีใครค้นพบอะไรใหม่ มันก็จะซาซาลงไป จนกระทั่งมาประมาณ สองพันแปด ที่ที่ที่ เอส จี เอ็ม นะครับที่อาจารย์ไพศาลพูดเนี่ยนะครับมันก็กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ไอ้ขั้นไอ้การรังวัดอัตโนมัติเนี่ยนะครับในทางในในการประมวลผลภาพเนี่ยนะครับสามารถกระทำได้ในในหลาย ๆ ขั้นตอนนะครับ อย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่างมาก็คือ สี่ ขั้นตอนนะครับการทำ interior orientation นะครับการทำ single photo resection การทำ aerial triangulation แล้วก็การทำ DEM นะครับ ซึ่ง รายละเอียดเนี่ยนะครับมันจะมีมีรายละเอียดเยอะมากขึ้นอยู่กับวิธีต่างๆ ที่ผมผมเลือกมาให้มาให้ดูขั้นตอนเนี่ยที่นิยมกันก็คือว่า ในการที่จะวัดอัตโนมัติเนี่ยนะครับเราจะใช้ คอมพิวเตอร์ทำงานแทนเรานะครับ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยนะครับ โดยทั่วไปเราก็จะทำเลียนแบบมนุษย์ทำ นะครับ เวลามนุษย์วัดภาพเนี่ยเราจะทำยังไงบ้างนะครับ โดยปกติแล้วเราก็จะเลือกว่า ตรงไหนที่เป็นจุดเด่นชัด ถ้าจุดไม่เด่นชัดเราไม่ไม่ไม่ควรไปวัด เพราะว่ามันวัดยากนะครับ ตรงไหนเป็นจุดตัดนะครับ เป็นหัวมุมนะครับเนี่ยขั้นแรกก็คือการเลือกจุดเด่นชัด นะครับ เมื่อเรามีจุดเด่นชัดแล้ว เราก็มาจับคู่ว่าจุดนี้บนภาพซ้าย คู่มันอยู่ตรงไหนบนภาพขวานะครับ ตรงนี้เรียกว่า matching แล้วก็มัดหลังจากที่เราได้คู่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 มาเยอะแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาคำนวณเพื่อดูว่าไอ้คู่ไหนเป็นคู่เทียมนะครับ คู่ผิดนะครับ เราก็จะกำจัดไอ้พวกนี้ทิ้งไปนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอน คร่าวๆที่นิยมใช้กัน นะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับไอ้ไอ้ไอ้การทำไอ้การ เขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณหาพวกนี้นะครับ ไม่ยากนะครับไอ อันเนี้ยนะครับมันผมผมใช้ ซอฟต์แวร์เป็นเป็น Open Source ที่ชื่อว่า OpenCV ซึ่งเราสามารถที่เขียนโปรแกรมภาษา C ไปเรียกฟังก์ชันของเขาได้ มีพวก operator อย่างพวก Surf Sift Harris อะไรพวกนี้นะครับ ซื้อหาจุดเด่นชัดในภาพได้ ภาพตัวอย่างนี้เป็นเป็นเป็นภาพจาก UAV นะครับของขอมาจากอาจารย์สันเพชรนะครับอาจารย์สันเพชรเอา UAV บินถ่ายที่จุฬานะครับ อันนี้เป็นตึกถ้าใครจำได้เนี่ยนี่คือตึกของคณะวิทยาศาสตร์จุฬานะครับ ผมก็เอามาภาพซ้ายภาพขวามาเอามาสองภาพนะครับ มาตัดส่วนที่ผมสนใจก็คือบริเวณตึกเนี่ยแล้วก็ลองลองเอา surf นะครับลอง run ดูใช้ พารามิเตอร์ประมาณพันหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้า พารามิเตอร์เนี่ยค่าน้อยกว่านี้จำนวนจุดก็จะมากกว่านี้นะครับจะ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 มีจุดเลือกจุดได้เยอะมากกว่านี้ อันนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ถ้าถ้าค่าถ้าปรับพารามิเตอร์เนี่ยจำนวนจุดความหนาแน่นก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อย่างที่อาจารย์ไพศาลได้ได้ได้พูดไปถึงว่าเวลาเราจะทำ DEM นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะทำในระดับพิกเซล match ทุกพิกเซลนะครับ เพราะฉะนั้นในการทำแบบนั้นเนี่ยนะครับจุดมัน ต้องต้องต้องหนาแน่นมากนะครับ เมื่อได้จุดแล้วเนี่ยเราก็ลองจับคู่กันนะครับ อันนี้เอาภาพสองอันเนี่ยมามามาวางกัน แล้วก็ ลากชื่อลากเส้นโยงระหว่างคู่ที่มันจับได้นะครับ แล้วก็จากจากอันนี้นะครับ เราก็จะมีวิธีการที่จะ คำนวณเพื่อตรวจสอบว่าไอ้คู่ที่มันได้เนี่ยนะครับ มันถูกจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่ง มันก็จะมีวิธีคำนวณนะครับ หลาย ๆ วิธีนะครับ เป็น RANSAC เป็น snooping เป็นอะไรพวกนั้นนะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ในที่ที่ภาควิชาเนี่ยนะครับ ก็กำลัง ทำงานวิจัยพวกนี้อยู่ว่า อย่างอย่างอย่างในส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับ ก็คือทำ โครงการให้กับสทพเนี่ย ตอนนี้เราก็พยายามที่จะ จับคู่ก็คือภาพ THEOS ที่ถ่ายมาเนี่ยตอนนี้สทพขายถูกมากนะครับซีละเจ็ดร้อยขาย ortho ซีละเจ็ดร้อยเนี่ยนะครับคราวนั้นเขาต้องผลิต ortho ได้เร็วมาก จะให้คนมัวมานั่งวัด เอาภาพ THEOS มาแล้วก็จิ้ม จี ซี พี จิ้ม จี ซี พี อยู่ อันนี้ไม่ได้กินแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือจะต้องมีการรังวัดอัตโนมัติ รังวัดอัตโนมัติจากไหน จากภาพ ortho ของกรมพัฒนาของกระทรวงเกษตรนะครับ เพราะฉะนั้น จากภาพ ortho กระทรวงเกษตรเนี่ยเรารู้ค่าพิกัดของจุดต่างๆ แล้วเราก็จะจับคู่จุดนี้นะครับ เราก็ไปจับคู่ภาพกับ THEOS เมื่อได้ครบแล้วเราก็คำนวณเพื่อหาพารามิเตอร์ แล้วเราก็ run ออกมาเป็น orthophoto อีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ นอกจากการประมวลผลแบบอัตโนมัติ หรือว่าการรังวัดอัตโนมัติแล้วเนี่ยนะครับ การลดเวลาการทำงานอีกอันหนึ่งก็คือการประมวลผลด้วย จี พี ยู นะครับ จี พี ยู เนี่ยนะครับมันย่อมาจาก Graphics Processing Unit นะครับ ปกติเนี่ย เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ หลังจากยุคของ DOS เนี่ยพอมายุค Windows เนี่ยนะครับการ ประมวลไอ การแสดงผลเนี่ยมันซับซ้อนขึ้น มันก็เลยมีไอไอตัวประมวลผลที่ใช้ช่วยขึ้นมานะครับ และไอวิวัฒนาการของไอตัวช่วยในการประมวลผลเนี่ยมันก็มาเร็วมาก เพราะว่าไอไอกราฟิกของคอมพิวเตอร์หรือหรือหน้าจอคอมพิวเตอร์มันซับซ้อนขึ้นมาก มันมี Windows Windows มีหลายจอนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตอนหลังเนี่ยยิ่งมีเกมเนี่ยโอ้โหยิ่งมีความต้องการที่จะประมวลผลได้รวดเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นวิวัฒนาการของไอ ไอกราฟิก processing unit เนี่ยนะครับ มันมันมันมาเร็วมากนะครับ แต่เดิมเนี่ยเราก็ใช้คำนวณเพื่อให้แสดงผลบนหน้าจออย่างเดียว ตอนหลังเนี่ยคนมันเริ่มตระหนักว่า เอ้ย จริง ๆ แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะมันมาคำนวณงานปกติได้ งานปกติแบบไหน แบบที่เป็นที่มีข้อมูลที่ต้องทำหลาย ๆ อย่างซ้ำๆกันพร้อม ๆ กันนะครับ ที่เราเรามองว่าเป็นเป็นลักษณะของ Data Parallel ก็คือ อย่างเช่น อย่างเช่นคำนวณภาพถ่ายอย่างเงี้ยนะครับ นะภาพภาพหนึ่งเนี่ยมีจุดภาพเยอะแยะไปหมดนะครับ ต้องคำนวณทีละจุดทีละจุดเนี่ยนะครับเสียเวลามากนะถ้าเราสามารถที่จะคำนวณพร้อม ๆ กันทุกจุดภาพได้เนี่ยนะครับหรือหรือว่าอย่างน้อยส่วนหนึ่งของของของภาพได้เนี่ยก็จะทำให้งานเร็วมากนะครับดังนั้นก็ได้มีวิวัฒนาการซึ่งหัวหอกที่ทำทางที่ทำในด้านนี้ก็คือบริษัท NVIDIA นะครับก็จะมีในส่วนของ NVIDIA เองเนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า CUDA นะครับ CUDA ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันย่อมาจากอะไรนะครับ แต่นอกจาก NVIDIA เนี่ยก็จะมีค่ายอื่นอีก แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นอ่าเป็นเป็นเป็นมาตรฐานเปิดนะครับ ก็คือ OpenCL นะครับ แต่ว่าในส่วนของผมเนี่ยผมผมลองใช้งานดูเนี่ยลองเขียนโปรแกรมดูเนี่ยผมใช้ใช้ CUDA เพราะว่าลองเล่นกับเครื่องโน้ตบุ๊กผมเอง เพราะว่าโน้ตบุ๊กผมเองเนี่ยมันมีมีมีชิปของของ NVIDIA ก็คือเป็น Quadro รุ่น แปดแปดศูนย์ นะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ประมาณ สี่สิบแปด core นะครับ คือมี processor อยู่ สี่สิบแปด ตัว สามารถทำงานพร้อมกันได้ แล้วมันไม่ใช่ทำ สี่สิบแปด งานพร้อมกัน แต่ละตัวมันสามารถทำได้หลายงานนะครับ เพราะนั้นโอ้โหมันจะทำงานได้เร็วมากนะครับ ในส่วนที่ผมลองลองลองเขียนโปรแกรมดูเนี่ยนะครับผมเขียนโปรแกรมคือคืออันเนี้ยไอ้เครื่องโน้ตบุ๊กเนี่ยมันยังมีข้อจำกัดพอสมควรนะครับ ก็เลยต้องสั่งซื้อเครื่องใหม่ แต่ว่ามันยังไม่มาก็เลยไม่ว่าจะรีบสั่งมาแล้วก็จะลองทำไอ้ orthophoto ดูนะครับ คือผมมีโปรแกรมที่ทำ orthophoto ปกติอยู่แล้ว ใช้ไอ้ Pentium เนี่ยคำนวณค่อยๆคำนวณค่อยๆคำนวณทีละพิกเซลทีละพิกเซลเนี่ยนะครับ run ประมาณ ห้า นาทีนะครับ อยากจะดูเหมือนกันว่า CUDA มันจะ run เท่าไหร่ ปรากฏว่าเครื่องมันยังไม่มานะครับไอ้ไอ้ไอ้ จี พี ยู ของโน้ตบุ๊กเนี่ยมันยังทำไม่ได้นะครับ แต่มันทำทำได้บางส่วน ผมลองเขียนโปรแกรมที่เอาเอา DEM มานะครับ มันเป็น DEM ประเทศไทยเนี่ยนะครับ แล้วก็ผมมาลอง resampling เอาเฉพาะส่วนของกรุงเทพนะครับ ถ้าใช้โปรแกรมปกติใช้ใช้ใช้การคำนวณปกติเนี่ยจะ run ประมาณใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินะครับ ผม run CUDA เนี่ยจะใช้เวลาประมาณไม่ถึง สอง วินะครับซึ่งเร็วมาก นี่ขนาดไอ้เครื่องนี้มันกระจอกมากนะครับ ถ้าเป็นการ์ดที่มันมันออกแบบมามามาเฉพาะเนี่ยจะคงจะเร็วมากกว่านี้มากนะครับ นี่ผมผมยกตัวอย่างให้คือจริงๆแล้วไอ้ CUDA เนี่ยนะครับมันสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ ไม่จำเป็นต้องเขียนโปรแกรมภาษา C เท่านั้น มันจะมีวิธีอื่นๆเยอะแยะมาก แต่ที่ที่ผมทำเนี่ยเพราะผมผมคือเป็นนักวิจัยก็คืออยากจะรู้ว่าถ้าทำอย่างนี้เกิดอะไร ถ้าทำอย่างนี้เกิดอะไรนะครับ ก็เลยเราเราก็จะใช้เครื่องมือที่มันมันค่อนข้างพื้นฐานหน่อยนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมยกมาเนี่ยเป็นเป็นการถ้าเอาเวกเตอร์สองอัน A กับ B มีมีเวกเตอร์สองอันเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B นะครับ เอามาบวกกัน อันนี้แหละคืองานที่เหมาะกับสำหรับใช้ จี พี ยู เพราะมันเป็น Data Parallel นะครับ เอา เอ หนึ่ง บวก บี หนึ่ง เอ สอง บวก บี สอง นะครับ เอ สาม บวก บี สาม นะครับ เป็นให้เป็น C ออกมาเนี่ย ถ้าเป็นโปรแกรมปกติภาษา C เนี่ยนะครับ สมมุติว่าผมมีมีภาษา C เนี่ยนะครับ ข้างล่างนี่เป็น main function นะครับ main function เรียกเรียก subroutine ชื่อ math add นะ add A เข้ากับ B แล้วก็ไปเก็บที่ C เนี่ยนะครับ ไอ้ไอ้ subroutine math add เนี่ยนะครับ ถ้าเขียนตามปกติก็เขียนเป็น loop จากตัวที่ตัวที่หนึ่งนะครับเอออันนี้ผมผมผมยกตัวอย่างผิดไปหน่อย อันนี้ A เป็น สอง มิตินะครับ A B C นี่เป็นสอง สองมิติหมดนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แถวเดียวนะครับ อันนี้เพราะนั้นมันถึงได้มีสอง loop นะครับ มันก็ต้องวนไปทีละ loop ทำทีละตัวทีละตัวทีละตัวพอหมดแล้วขึ้นบรรทัดใหม่ทำทีละตัวทีละตัวทีละตัวอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือโปรแกรมปกติ แต่ถ้าเขียนเป็นโดยใช้ จี พี ยู เนี่ยเราต้องคิดใหม่ละนะครับ เราต้องคิดว่า จี พี ยู เนี่ยมันมันมันมี processor อยู่ข้างในเนี่ยที่สามารถที่จะทำงานพร้อมกันได้หลายตัว อย่างที่บอกว่าไอ้โน้ตบุ๊กผมเนี่ยมันมี สี่สิบแปด ตัวสามารถทำงานพร้อมกันได้ และแต่ละตัวเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างงานได้ สิบหก งานพร้อมกัน โอ้โห มหาศาลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาคิดเป็น loop ว่า for i เท่ากันหนึ่งถึง n ไล่ไปเรื่อยตืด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 จบแล้วอ่ะขึ้นบรรทัดใหม่ทำไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะไม่ได้นะครับ เวลามาเขียนเป็น จี พี ยู เนี่ยต้องคิดว่ามัน run พร้อมกัน เพราะฉะนั้นต้องมีวิธีหา index ซึ่งซึ่งในส่วนของการเขียนโปรแกรมเนี่ยก็จะมีการการมีเทคนิคการการกำหนด index นะครับ เพราะฉะนั้นพอพอเรียกเนี่ยเรียกโปรแกรมให้มัน run เนี่ยนะครับเรากำหนดวิธีการ run ของมัน แล้วพอสั่งให้มัน run ปุ๊บมันก็จะ run ฟึบพร้อมกันหมดนะครับอาอาจจะไม่พร้อมกันหมดขึ้นอยู่กับจำนวน จี พี ยู แล้วจำนวนจำนวน processor จำนวน thread แล้วก็จำนวนของไอ้ Data ว่ามันจะมีรายละเอียดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าเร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 าเขียนเนี่ยนะครับแล้วเราปรับให้เหมาะสมเนี่ยมันจะเร็วขึ้นมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไอ้เทคโนโลยี จี พี ยู อันนี้นะครับเราเอามาใช้ในงานในงานของการประมวลผลภาพเนี่ยก็จะทำให้การประมวลผลเนี่ยเร็วขึ้นมากนะครับ ซึ่งถ้าทำได้เนี่ยในอนาคตเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าอย่างอย่างกรมแผนที่ทหารเนี่ยเราบินถ่ายภาพทางอากาศ ในขณะที่บินไปเนี่ยก็สามารถที่จะ process เสไอ้ process ภาพไปพร้อม ๆ กันได้ เครื่องลงปุ๊บเนี่ย process เสร็จละ เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ เพราะว่า จี พี ยู มันมันมันเร็วมากนะครับ หรือว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับอย่างอย่างที่จุฬาเองเนี่ยนะครับเราก็มี research อีกตัวหนึ่งก็คือของเรื่องของ mobile mapping นะครับเราก็จะมีรถติดกล้องนะครับข้างในไอตัวกล้องเนี่ยก็จะมีมี จี พี เอส ไอ เอ็ม ยู นะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะมีคอมพิวเตอร์บันทึกนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยถ้าเราสามารถทำได้กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยจะลองทำดูว่าถ่ายไปถ่ายได้ภาพมา วัดภาพบนรถนั่นเลยนะครับเพราะใช้คอมพิวเตอร์วัดไม่มีปัญหาวัดภาพอัตโนมัติบนรถนั่นเลยนะครับ ถ่ายเสร็จปุ๊บ enter ประมวลผล นะครับรู้เลยนะครับได้ได้ได้ พารามิเตอร์ต่างๆทันทีตอนนี้อยากจะรู้พิกัดของจุดไหนบอกมานะครับสามารถที่คำนวณได้บนรถเลยไม่ต้องกลับมาไม่ต้องโหลดใส่ดิสเอามาเข้าสำนักงานโหลดเข้าเครื่องสำนักงานแล้วประมวลผลใหม่ นะครับ โอเคสำหรับ ผมก็มีเรื่องที่จะนำเสนอเท่านี้นะครับไม่ทราบมีใครสงสัยอะไรไหมครับ รวดเร็ว นะครับ โอเคถ้าไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวผมเชิญอาจารย์สรรเพชรครับ
จำเป็นไหมว่า matrix ต้องเป็น matrix size เท่า
Matrix size ไม่ไม่จำเป็นครับ matrix เท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าเทคนิคก็คือว่าการการเรียกไอ การการกำหนดไอเวลาเรียกให้ จี พี ยู มันทำงานเนี่ยครับว่าเราจะเรียกมันกี่ตัวซึ่งซึ่งมันต้องให้เหมาะสมกับไซส์ของ matrix ครับ ครับ
โปรแกรมของอาจารย์เนี่ย สามารถ ใช้ประยุกต์ในงานที่เรียกว่า สร้างชั้นส่วนของเวกเตอร์ในด้าน จี ไอ เอส ได้ไหม
สร้างชั้นในส่วนของเวกเตอร์ปกติเนี่ยนะครับถ้าอะไรที่มันเป็นงานที่ที่ผมว่าว่าเป็น Data Parallel หมายถึงว่า มีข้อมูลเยอะ ต้องทำซ้ำๆซ้ำๆกันเนี่ยนะครับเราสามารถมาประยุกต์ได้ครับต้องคราวนี้ก็ต้องดูเป็นเป็นงานงานไปว่าไอ้ตรงเนี้ยจะเหมาะสมกับกับกับการทำไอ้ จี พี ยู หรือเปล่าเพราะว่าการใช้ จี พี ยู เนี่ยจะมีข้อเสียนิดหนึ่งก็คือว่า ปกติแล้วเนี่ยเรารันด้วย ซี พี ยู ซี พี ยู ก็จะติดต่อกับไอ้ไอ้ แรม เอาข้อมูลมาคิดเอาข้อมูลมาคิดคราวนี้พอเราใช้ จี พี ยู เนี่ย ไอ้ ซี พี ยู เนี่ยต้อง copy ข้อมูลของจาก แรมเนี่ยไปไว้ จี พี ยู อีกทีหนึ่งและให้ จี พี ยู คิดอยู่ในนั้นพอคิดเสร็จ copy กลับมาอีกทีหนึ่ง ฉะนั้นถ้าเกิดมันไม่คุ้มในการที่จะรอ copy ไป copy กลับเนี่ยเสียเวลาก็ไม่เหมาะที่จะใช้ จี พี ยู ครับ
ครับไม่ไม่ทราบท่านใดมีคำถามอีกสักหนึ่งคำถามสำหรับอาจารย์กนกครับ มีไหมครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์กนกช่วงเที่ยงอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
อ่า
หรืออยู่ด้วยกันเนี่ย <laughs> นะครับเดี๋ยวอาจจะคุยกันนอกข้างนอกอีกทีนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณอาจารย์กนกมากครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ ลำดับต่อไปนะครับผมเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสรรเพชร นะครับเชื้อนิธิไพศาลนะครับอาจารย์ภาควิชาวิศวกรรมสำรวจนะครับจริงๆจะว่าไปแล้วผมกับอาจารย์กนกนี่เป็นนัก photogrammetry รังวัดด้วยภาพนะแต่จริงๆจริงๆไม่ค่อยได้ถ่ายภาพแล้วก็ไม่มีเครื่องบินเล็กเป็นส่วนตัว เดี๋ยวท่านนี้แหละครับอาจารย์สรรเพชรมีเครื่องบินส่วนตัวนะครับ แล้วก็จะเล่าให้ฟังประสบการณ์นะครับ แล้วก็การประยุกต์ใช้นะครับ เพราะว่าปลายทางท้ายสุดถามว่าพวกเราไปทำ UAV มาได้จริงๆก็อย่าลืมนะงานเหมือนเดิมนะงานยังซ้ำของเก่านะครับ ก็คือได้ภาพเป็นจำนวนมาก ได้ภาพ orthophoto มา ได้ข้อมูล DEM มาก็ต้องบริหารจัดการนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่หนีนะครับ ประเด็นยังเหมือนเดิมนะครับ เราต้องไม่ลืมนะครับ ประเด็นแค่ว่าทำ UAV เนี่ยเรามีโอกาสได้ข้อมูลใหม่ได้เร็วทันใจนะครับ แล้วก็ทำเมื่อต้องการนะครับ เดี๋ยวอาจารย์สรรเพชรจะเล่าประสบการณ์ให้พวกเราฟังครับ เรียนเชิญอาจารย์สรรเพชรครับ
เราได้ฟังเนื้อหาในส่วนของ mapping เป็นหลักนะครับ ช่วงสอง สอง session แรกนะก็คือในเรื่องของการทำแผนที่จากภาพถ่ายทางอากาศนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือแหล่งหรือเครื่องมือที่ผลิตภาพถ่ายเนี่ยเป็น UAV นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาในงานแผนที่เราคือเป็นเครื่องบินใหญ่เลยนะเป็นมีระบบโฟโตแกรมกล้องที่มีสเปค หรือราคาที่สูงมากนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยไอตัวที่จะใช้บินถ่ายเนี่ยนะครับ เราสามารถใช้เทคโนโลยีที่ไม่แพงมากนะครับ หลาย ๆ อย่างแล้วเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะในในส่วนของเนื้อหาที่ผมเตรียมไว้นะก็คือจะคงจะเป็นเบาลงนะฮะคงจะไม่หนักไปทางด้าน การประมวลผลหรือการทำแผนที่ละนะแต่ว่าจะเป็นภาพกว้าง ๆ นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการประยุกต์ใช้ UAV นะครับ ว่าเราสามารถเอา UAV มาใช้อะไรได้บ้างนะครับ ซึ่ง Mapping เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งของ UAV นะครับ ก็ผมจะไปแบบรวดเร็วนะ เพราะบางส่วนก็เนื้อหาบางส่วนก็ได้มีพูดไปแล้วนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ก็ UAV นะครับก็คือ